สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องเทพซ่าห้าสี่ตัวนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปกับ ลงคลิปวันเสาร์วันอาทิตย์นะ วันนี้นะผมก็จะมาเล่น Roblox นะ พรุ่งนี้ผมก็จะลงมาไรเดอร์รีวิวรีไวท์นะครับ วันนี้นะ ผมก็ดูก่อนว่าผมจะเล่น map อะไรดีนะ อืม อืมเอาผมจะลงคลิป เกมนี้แล้วกันนะ มันจะเป็นเกมการทดสอบฟิสิกส์ของปืนด้วยตนเองนะ ก็คือแบบ มันจะต้องแบบโหลดกระสุนเองทำอะไรเองนะ แล้วก็จะมาดูการโหวตนะโหวต การโหวตคือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนอะ อืม อันนี้ก็เป็นส่วนนั้น game pass นะก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับบริจาคนะครับ การจำลองนู่นนี่นั่นนะครับ มานะครับ เออผมกดผิดนะ เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยครับ อาจจะโหลดช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะแบบเครื่องผมมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ยเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวผมว่าเสียงปืนมันน่าจะดังแน่เลย ก็ต้องรอมันโหลดนะครับ เราเข้าแมปนะ
เราเป็นเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ชอบกันเหมือนกัน
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
พี่น้องเขาอะ
ช่วงนี้ผมแบบเจ็บคอนะครับ แต่ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยกันกดติดตาม ถึงวันนี้นะ วันที่ผมมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนนะ อันนี้ผมปรับก่อน มันต้องเป็นแนวนอน
ไม่ใช่มันอยู่นี่
เอ้ยแป๊บนึงนะครับ กำลังโหลดอยู่ คือเราจะแบบไม่ได้เล่นเป็น player นะ มันจะเป็นแบบมุมมุมกล้องอยู่เหนือปืนแล้วเราก็เลือกเล่นกันเอาเองเลยนะ ก็ต้อง รอ ก็ต้องรอก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะว่าแบบเจ็บคอนะครับ โอ้เจ็บคอ แต่ก็ยังค้างอยู่
แต่เราอายุกัน ยายคนคนเดียว สู้ๆนะ มีสี
อื
สี
ม ผมพูด ตอนนี้ก็ ก็ยังค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ พอดีผมไม่ได้อัดคลิปวันเสาร์อาทิตย์นะ ผมเลยแบบอาจจะห่างหายไปนานนะ อุ้ยหนอ อืมค้างอย่างนี้ละ เออเนี่ยมาแล้วนะ เอออะไรเนี่ย เพื่อเคลื่อนที่กดค้าง จอยสติ๊ก ตอบโต้เช่นกระสุนปืน กระสุนปั๊มสไลด์แม็ก บอบราเพิ่มปืนสีน้ำตาล ปืนยิงอะไรเนี่ย เออกลศาสตร์การซูม ผมอ่านผิดขออภัยนะ เอ่อการซูมที่ได้รับการออกแบบตอนนี้เป็นมิตรกับอุปกรณ์เคลื่อนที่อย่าลืมใช้ G U B G U I เพื่อการเทเลพอร์ต
ขอดูวันที่หนึ่งมกรา โอเค
สำหรับเอ่อท่านผู้ชมก็อ่านเอาก่อนเอาเองเลยนะ
แล้ววันนี้
stop อ่านเลยอะไรนะ อื่นๆเออผมจะไปปืน เอ เค นะครับ เอ อาร์ เอ เค ก่อน อันนี้เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นะ
ส่งตาเขาว่าฉันด้วย
คือตอนนี้คือ คือมัน มันไม่ได้โหลดอะแป๊บนึงแบบคือสีมัน มันยังไม่ได้โหลดสีนะ คือตอนนี้สียังขาวอยู่ว่ามันยัง มันยังไม่ได้โหลดสี เออ
ไม่เป็นไร
ผมต้องลากมันมาก่อน
ไม่
วิธีบรรจุกระสุนนะ ก็คือเราต้องเอาแม็กมันมานะ แม็กมันมาแล้วก็เอามาลากลากลาก นะสีเริ่มมาแล้ว โอ้กระตุกกระตุก ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ โอ้กระตุกกระตุกอันนี้กระสุนน่าจะเต็มแล้วนะ แล้วก็เติมกระสุน ก็คือมันก็จะโหลดกระสุนใหม่
อะไร
แล้วก็ ใส่แม็ก เออผิดด้านผิดด้าน
เดี๋ยวซื้อ
อันนี้ไงกระสุนมาใหม่แล้ว อันนี้ไงใส่แล้วนะครับแล้วเราก็ต้องดึงตรงไหนต่อ
ไฟเปิดแม่งเต็มไปหมด
เมื่อกี้ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ผมชักไปแล้วนะน่าจะยิงได้แล้ว
น้ำมนต์ น้ำมนต์
นี่นะคือ texture มันขึ้นมาแล้วนะเป็นสีสี ปลอกกระสุนนะคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันถูกยิงแล้วนะ
ทำไม
ผมจะเปรียบเทียบไปดูนะว่าปลอกกระสุน เออที่มันใช้แล้วกับยังไม่ได้ใช้นะก็คือเกมนี้ก็สมจริงมากเลยอันอันนี้คือปลอกกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้นะจะมีหัวสีเหลืองนะเนี่ย
ไม่เห็นตลก
จะมีหัวสีเหลือง จะเป็นหัวสีเหลืองนี้นะแต่ถ้าใช้แล้วก็จะเป็นสีขาวอย่างเดียวนะ
อืม
ตอนนี้กระสุน หมดนะ
ห้องเขาก็ต้องโทรศัพท์เราก็ได้
แล้วก็ต้อง หรือติดขัดยังไง
แต่มันไม่ดีอ่ะ
ไปไปไปปืนต่อไป
อ๋อ
นี่มันจะบอกว่าตรง
แล้วมาดูซิว่าได้กี่บาทก็ต้องมาดูกัน
เอ เค เหรอ อืมต่อไปเรามาต่อที่ ก๊อกสิบแปด ต่อไปอันนี้มันก๊อกสิบแปดนะ
อะไรนะ
ก๊อกสิบแปด วิธีเติม เติมกระสุนนะครับก็คือ ปืนข้างล่างไม่เกี่ยวนะก็คือแบบเอาหัวมันถ่ายไปเลยนะถ้าใน Roblox นะ เออแล้วก็ใส่ไป แล้วเราก็ต้องชักปืนก่อน
แล้วก็ไป
มันสามารถแบบ มี safety ได้ด้วยนะ
ก็ได้เหมือนกันนะ
มันน่าจะเออแบบ safe ได้ก็คือถ้าโหมด safe มันจะยิงไม่ได้นะ อ่าหมดแล้ว
ทุกคน
ต่อไปปืนอะไรเนี่ยเป็น ปืนอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่วิธีการโหลดกระสุนก็น่าจะเหมือนกันเลย ก็คือเอาเอานี่เอาแม็กมาวางไว้ข้างล่างนะแล้วก็ถ่ายขึ้นไป
โอ้ย
โอ้ แต่ผมขอย้ำก่อนนะว่า เออปืนปืนที่ผมเล่นนะมันเป็นปืนในเกมเท่านั้นนะ เออปืนนี้ต้องชักตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ยิงอ๋อเราต้องไปแล้วก็กลับด้วย ปุ๊บ ใช่ปะ เออใช่ใช่
อืม
ต่อไปนะก็จะเป็นเพิ่มเติม
โอเค
นี่จะเป็นปืนรีวอลเวอร์นะครับ นำเคสออกคือยังไงนะผมไม่แน่ใจ ปืนรีวอลเวอร์
เขาไม่เปลี่ยนจริง
เออผมเจ็บคอนะครับ นำเคสออก ไม่รู้นะ เออน่าจะแบบค้างๆแล้วตอนนี้ เออละ เออมันค้างๆนะผมเลยแต่ไม่เล่น อันนี้เขาก็แบบจะแพ็คไว้แล้วนะ วันนี้น่าจะเป็นปืนแบบสมัยสงครามโลกนะ แล้วเราก็เอาปลอกข้างบนออกแล้วก็ต้องชักตรงนี้ ผมไม่รู้เนี่ยว่าปืนมันมีเสียงไง คือเราสามารถแบบใส่นัดเดียวก็ได้นะ เนี่ยแล้วก็เออลากให้โดนนะ ลากลากให้โดน เฮ้ยทำไมมันลากให้โดนยากเงี้ย ก็ยังลากได้อยู่นี่แต่ทำไมมันลากไม่โดนนะ อ๋อนี่ไงมันแค่ได้แล้วได้แล้ว อันนี้ไงได้แล้วนะ เออแล้วเราก็ ใส่นัดเดียว ไม่แน่ใจว่าใส่ได้ปะ น่าจะใส่ไม่ได้
เหรอ
ไม่หรือว่ามันมันโหลดข้างล่างได้ ผมไม่แน่ใจนะ ไม่ได้แล้ว ก็คือเราต้องเอาเอาที่มันเป็นปล่องเลยนะ
เขาอาบน้ำ
ที่มันแบบเตรียมกระสุนไว้เรียบร้อยนะแล้วเราก็ต้องมาใส่ ต่อไป เราก็จะมาดูปืนรีวอลเวอร์เหมือนเดิมนะ อืมซึ่งกระสุน อืมตอนนึงผมต้อง จับกระสุนใส่ยังไง อันนี้ไงใส่ทีละนัดแล้วก็คัด เปลี่ยนเปลี่ยนโม่ ใส่กระสุน เปลี่ยนโม่แล้วก็ยิง
เรารักกัน
ต้องดึงก้านก่อนไหมอะ
ฟิว
เออ
ลองถูกได้เหรอ
อันนี้ต้องดึงก้านก่อน
ไว้
อืม
อืม
ต่อไปเอาอะไรดี เอา อาร์ พี จี นะ ต่อไปเป็น อาร์ พี จี
ใช่นี่ดิมันก็ไม่ใช่เพราะว่า
อัน อันนี้เหรอ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นก้านล็อกนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไกมั้ง
มันก็ใช่ไหม
วิธีใส่กระสุน อาร์ พี จี นะครับ ก็ใส่ จากข้างหลังนะครับ หรือเปล่า อ๋อ ลืมไป อาร์ พี จี ใส่จากหน้า โอ้ย ครับ
ค่ะ
อาร์ พี จี ไม่ต้องคัดปงคัดปอบนะ ยิงได้เลยนะ ต่อไปติดระเบิดคืออะไร อ๋อ พวกนี้ก็จะเป็นระเบิดนะครับ อันนี้เป็นมือถือ ไม่ใช่ ไม่ใช่โทรศัพท์นะ อันนี้จะเป็นสเปรย์พริกไทย
อืม
เหรอ
โอเค
มันก็น่า โอ้ย ผมเมื่อกี้จะบอกไม่น่าจะระเบิดนะครับ
ลองไหม
อืม โอ้ย ปืนแปลกๆ
ไม่เชื่อเลย
วิธีการใส่กระสุนแบบง่ายๆนะ ก็คือแบบเราด้านที่มันใส่กระสุนใช่ไหมครับ แล้วก็ถ่ายไปในเกมนะในเกม แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ เออ ฟึบ ฟึบ ถ้ากระสุนติดนะ กระสุนติดก็ชักออก แล้วก็ยิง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 นะครับ มาต่อเลยนะครับ
สวยอ่ะดูดิกระปุกใหญ่
โอ้ ยไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร เออ อันนี้เป็นปืนอะไรอ่ะ อีก Desert ป่ะ น่าจะ Desert นะอันเนี้ย แบบสายลากหัวคมๆแบบ Free Fire ต้องรู้นะ โอ้ย แต่คลิปวันนี้ผมว่าน่าจะจบเร็วหน่อยนะ ว่าตอนนี้ผมแบบ แสบคอมากเลยนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ต่อไปจะเป็นหมุน บี เออ อันนี้น่าจะเป็นปืนแบบสมัยก่อนนะ แบบ ปืนแบบยุคโจรสลัดนะครับ ถ้ามีเสียงเออรบกวนแล้วผมต้องขออภัยด้วยนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นแบบปืน ที่หยิบกระสุนยากมาก คือกระสุนมันเป็นเม็ดๆอะมันหยิบยากมากเลยนะท่านผู้ชม ในอนาคตนะผมอาจจะเล่นเกม Attack on Titan ใน Roblox ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ
เลิกติดตามเลยค่ะ
เออ เออ โอ้ย
โอ้ชอบพี่มากเลยนะ
เปลี่ยนปืนดีกว่าเอ้ยมันมีมันอันนี้มันชื่อว่าปืนยิงกาวนะ
ไม่มีนะคะ
เออไปสเปรย์ อาร์ พี จี ทอมสันนะครับ เออมันก็จะเป็นปืน เอส เอ็ม จี ใน Free Fire นะครับ
นี่ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านี่มันผ้าคีริ้ว
ทำไมอยู่ๆส่งผ้าคีริ้วมาให้พอลล่าล่ะคะ
ก็จะให้ไปเช็ดกระจกไงที่รดน้ำต้นไม้ที่มัน
เออถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
ถึงเรียบร้อยเลยล้างจานนี้ก็เหมือนกัน
เออมันต้องใส่กระสุนตรงนี้
แล้วมันจะเป็นคราบเข้าใจไหม
แล้วก็ชักตรงไหนเนี่ยชักน่าจะตรงนี้นะ อ่าใช่ ยิงไม่ได้ต้องถอยหลังไป เออถอยหลัง เออได้ละ อืม อืมมาซื้อ อืมพริกไทยส ปืนไรเฟิล เฮ้ยลูกซอง มาต่อที่ลูกซองเลยนะ ลูกซองวิธีใส่นะก็คือเราต้องดึงนี่ดึงปลอกอันนี้ออกมาก่อนนะ แล้วก็ใส่กระสุนน่าจะใส่กระสุนข้างล่างนะ เออใส่กระสุนข้างล่างหรือตรงข้างบนนะ จริงๆอ่ะมันใส่กระสุนได้ทั้งสองอันเลยนะ คือแบบจะใส่ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ เออใส่ไงเนี่ย เออได้ปะได้ปะ มันเออนี่ไงใส่ได้ มันผมไม่รู้ว่าใส่ได้ทีละนัดหรือเปล่านะ อ๋อใส่ได้ทีละหลายนัดนะ คือจริงๆมันใส่ได้ทั้งข้างน่าจะข้างหน้าแล้วก็ข้างบนเลยนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่ข้างล่างอะ มันเหมือนเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหมคือพอลูกกระสุนมันไปดันได้ไหมท่านผู้ชม เออ เนี่ยคือมันแบบจะมี มันจะเป็นแบบแผ่นเหล็กดันๆขึ้นมาท่านผู้ชมสังเกตไหม
สะดวกอยากเทเยอะแค่ไหนก็ตามใจน้าเลยครับ
น่าจะ เนี่ยมันจะเป็นแบบ แล้วเราก็ ยิง แล้วก็คัดปอก อ๋อไม่ต้องคัดปอกนะ อ๋อต้องคัดก่อน คือนัดที่ยิงแล้วมันก็จะเป็นแบบปลายๆมันจะดำๆนะ ยิงปุ๊บคัดปอก เหลือแล้วสุดท้ายแล้ว
อย่าใช้คำว่าเล่น
เอ้ย
มือสองมาเนี่ยผมกำลังทดลองให้นี่อยู่ว่าล้อมันใช้งานได้หรือเปล่า พี่แข็งแรงว่าไม่ช่วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอิม
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
หน้านี่เองครับเฟอร์นิเจอร์เขาย้ายออกก็เลยยกเฟอร์นิเจอร์
เอ อ คือตอนนี้เครื่องผมมันค้างๆนะ
เดี๋ยว บ้านที่อยู่ซอยแรก
โอ้ ยไอมีบอไอมีบอ
ที่กำแพงสีเขียวๆแล้วมีต้นมะม่วงใหญ่ๆใช่ไหมใช่ครับ
เออแล้วก็ยิง
เฮ้ย
ไม่ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ยิง
ทำไมรู้สึกในบ้านหลังนั้นนะคะ มีอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ฟึบฟึบ
ก็บ้านหลังนั้นน่ะไม่มีใครย้ายออก
เออ
รู้ป่ะผัวเมียที่อยู่ที่นั่นนะนะ
ต่อไป
ตายในบ้านยกครัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันวินคนเก่าเว้ยวินคนใหม่เนี่ย
มาต่อกันเลยครับ เออถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยด้วยนะ
สะกดคำว่ากลัวไม่เป็น
เย้ถึงยา
เออเจ็บคอนะ
พี่ซังแต่ก็ไม่แน่นะคะ วันก่อนอะเชอเห็นพี่วินนั่งดูหนังผีคนเดียวตั้งแต่ดึกเลยนะ
เออ
บอกเลยว่าใจไม่แข็งพอเนี่ยทำไม่ได้
อืมผมดูก่อนว่ามัน
พี่วินดูเรื่องอะไรนะ
โอ้มัน มันดึงยังไงเนี่ย
โอ้โห มันก็มีฉากน่ากลัวอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูหนังผีอีกหลายเรื่องเลย
อ๋อนี่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ยิง
แต่ว่าเชอไม่เห็นเฉยๆนี่บอก ผมซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาแล้ว ผมไม่มีผีตัวไหนมายุ่งกับผม หายไปนิดมันก็แฝงต่อตามมาหลอกหลอนเล็กๆเฮ้ย บอกเลยว่าไม่กลัวอยู่แล้ว
คลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะเพราะว่าอันนี้ผมแบบเจ็บคอมากเลยนะผมก็ต้องขอแบบหยุดอัดกันนะผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย